สวัสดีครับพี่น้องที่รัก วันนี้วันจันทร์แล้วนะครับ คิดว่าวันนี้จะสอน จบบทที่ 16 แล้วก็จะพักสักครู่แล้วก็มาต่อวันจันทร์หน้า เพราะว่าไม่อยากจะจับปลาสองมือ คือ คิดว่าช่วงนี้จะทุ่มเวลาเตรียมหนังสือฮีบรู แล้วก็มีคำเทศนาวันอาทิตย์เช้าด้วย ไม่อยากจะคือถ้าพยายามทำทั้งสองพร้อมกันกลัวว่าบทเรียนนี้อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็หนังสือฮีบรูก็จะไม่ดีเท่าที่ควรก็เลยขออภัยด้วยนะครับ โอเค วัน บทที่ 16 ข้อ 21 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นี่หมายถึงว่า หลังจากที่เปโตรสารภาพว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้า พระเยซูเริ่มอธิบายให้พวกศิษย์ฟังว่าพระองค์จะต้องไปเมืองเยรูซาเล็มและต้องทนทุกข์ทรมานหลายอย่างจากพวกผู้นำอาวุโสของชาวยิว พวกหัวหน้านักบวชและพวกครูสอนกฎปฏิบัติ พระองค์จะถูกฆ่า แต่จะฟื้นขึ้น จากความตายในวันที่3การที่พระองค์จะโดนปฏิเสธจากพวกนี้หมายถึงว่า ถูกประหารชีวิต เป็นการตัดสินใจเป็นทางการทางกฎหมาย อันนี้เท่ากับว่าล้มเหลวไม่เป็นท่าในความคิดของเปโตรคืออันนี้คือ ทุกคนไม่ยอมรับพระเยซู ชนชาติปฏิเสธพระเยซูเป็นทางการ เขาทนไม่ได้มันฟังไม่เข้าเลย กับสิ่งที่พระเยซูเพิ่งบอกว่าใช่เราเป็นพระคริสต์เราเป็นเมสสิยาเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เราจะพูดอย่างนี้ได้ยังไงมันไม่เข้าใจเลยสำหรับเปโตรมันเป็นไปไม่ได้ที่พระคริสต์จะถูกตรึง สองคำนี้ไม่เข้ากันเลย อาจจะคล้ายกับว่า พระ ที่เป็นทุกข์ มันไม่เข้ากันในความคิดของคนไทย ถ้าพระเยซูเป็นศาสดาเป็นพระ ก็ไม่ควรเป็นทุกข์ หรือคนสมัยนี้บางคนคิดว่า คนจนที่ฉลาดมันเข้ากันไม่ได้อะคือถ้าฉลาดจริงก็ต้องรวย เขาก็ไม่เข้าใจว่า พระคริสต์จะ ถูกตรึงได้ยังไง เปโตรดึงพระองค์มาข้างๆและต่อว่าพระองค์ว่า ไม่มีทางหรอกอาจารย์มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างนั้นแน่นอน น่ากลัวนะเมื่อเราคิดว่าเราจะไปตักเตือนองค์เจ้าชีวิต เปโตรรักพระเยซูนะ แล้วก็อาจจะเห็นว่าโอ้อาจารย์โดนกดดันหนักช่วงนี้อาจจะยังเศร้าอยู่เพราะว่า เพื่อนร่วมงานคือยอนจุ่ม โดนฆ่าเนาะตอนนี้อาจารย์ของเราดูเหมือนกับว่าเริ่มกลัวว่าจะโดนฆ่าเหมือนกัน เปโตรก็อยากจะให้อาจารย์รู้ว่าเปโตรจะอยู่เคียงข้างเสมอ อาจจะบอกให้พระเยซูให้เชื่อในพระเจ้าไม่ต้องกลัวสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นพระองค์เป็นกษัตริย์จริงๆเราจะเป็นมือขวาเราจะเป็น พลเอกเลย เราจะร่วมกันสู้ด้วยกัน เปโตรก็เรียกอยู่ข้างๆไม่อยากตักเตือนต่อหน้าลูกศิษย์คนอื่น แรงจูงใจของเปโตรน่าจะถูกต้อง แต่ไม่เข้าใจพระเยซูเลย ซึ่งบางครั้งเราอาจจะทำอะไรแล้วแรงจูงใจเราถูกแต่เราไม่เข้าใจแผนงานของพระเจ้าก็เป็นไปได้ พระองค์หันมาพูดกับเปโตรว่าไปให้พ้นไอ้ซาตานคุณกำลัง ขัดขวาง เพราะ คุณไม่ได้คิดแบบพระเจ้าแต่คิดแบบมนุษย์ อันนี้เราเห็นว่าซาตาน ขยัน ซาตานตื้อซาตานไม่ ยกเลิกหรือยอมแพ้ง่ายๆ ตอน รอบแรกก็แพ้พระเยซูไม่สามารถยั่วยวนให้พระเยซูทำผิด ก็เลยกลับมาแล้วก็ใช้ปากของเพื่อนซี ยั่วยวนพระเยซูเหมือนกันว่าจะไม่ต้องทรมาน เดี๋ยวจะได้อำนาจทั้งสิ้น เฮโดรซึ่งเป็นหิน สำคัญกลายเป็นหินสะดุด ตะกี้พระเจ้าพูดผ่านทางเปโตร ตอนนี้มารก็พูดผ่านทางเปโตร น่ากลัวนะคือ วันอาทิตย์เช้าผมอาจจะพูดเพราะอาจจะพูดถูกต้องพระเจ้าอาจจะใช้ปาก แต่วันเดียวกันตอนบ่ายวันอาทิตย์มารอาจจะใช้ปากก็ได้ งั้นปากของเราเราต้องระวังแล้วก็ต้องคิดด้วยว่า ผู้นำคริสตจักร ผิดพลาดได้ เปโตรก็ผิดพลาดในวันนั้น พูดแบบ เป็นเสียงของมารไม่ใช่เสียงของพระเจ้า เพราะเขาคิดแบบมนุษย์ มนุษย์คิดแบบไหน คิดแบบไหนก็ ส่วนใหญ่เราคิดว่าถ้าเป็นคนของพระเจ้าจะต้องประสบความสำเร็จ จะต้องรวยจะต้องมีอิทธิพล จะต้องมีคนนับหน้าถือตา จะต้อง มีชื่อเสียงจะต้อง แก้แค้นคนที่ ผิด ถ้าพระเจ้ารักเราจริงพระองค์จะให้เราสบายพระองค์จะให้เรามีชีวิตยืนยาวนี่คือความคิดของมนุษย์ค่านิยมของมนุษย์ล้วนๆ แล้วค่านิยมของพระเจ้า หรือ แบบแผนของพระเจ้าสำหรับมนุษย์คืออะไร สร้างเราให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้เรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากมนุษย์ ไม่ใช่แค่ความสำเร็จชั่วคราวในโลกนี้ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสังเกตตรงนี้คือว่าบางครั้งมารอาจจะยั่วยวนเราผ่านทางปาก ของคนใกล้ชิดหรือเพื่อนที่อาจจะหวังดีกับเราก็ได้ คนนั้นอาจจะเป็นคริสเตียนก็ได้หรืออาจจะไม่ได้เป็นคริสเตียนก็ได้ อย่างนั้นเราต้องระวังต้องมีพระคำอยู่ในหัวใจเยอะๆด้วยจะได้ช่วยกรอง เสียงของโลก แล้วพระเยซูพูดกับพวกศิษย์ว่า ถ้าใครอยากจะติดตามเรา ผมชอบตรงนี้ พระเยซูบอกว่าคุณต้องติดตามเรา แต่ว่าถ้าอยากจะติดตามเรา พระองค์ไม่ได้บังคับให้เราติดตามพระองค์ เช่นเดียวกันเมื่อเราเสนอข่าวดีกับเพื่อนๆเราควรจะบอกว่าถ้าอยากจะมา ไม่ใช่ว่าต้องมา การบังคับไม่ได้เกิดผลดีเลย มันจะต้องมาจากใจของเขาจริงแล้วเราจะต้องชวนเขามาติดตามพระเยซูพี่น้องครับอย่าไปขายบัตรไปสวรรค์ อย่าไปเสนอว่าโอ้นี่ศีลธรรมดี อันนี้ปรัชญาที่ดี อันนี้คือ มาเปลี่ยนศาสนาสิ อันนี้เป็นวิธีผลประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ อันนี้คือชีวิตที่เป็นลูกศิษย์ของพระเยซู ขอให้เรา ประกาศเหมือนกับที่เขาประกาศว่าการเป็นคริสเตียนคือการยอมรับให้พระองค์เป็นองค์เจ้าชีวิตเป็นการเข้าอาณาจักรของพระองค์เป็นการยกให้พระองค์เป็นกษัตริย์ครอบครองเรา โอเคพระเยซูว่าถ้าอยากจะติดตามเรา คนนั้นจะต้องเลิกตามใจตัวเอง หมายถึงว่า ไม่มีใครดีพอที่สามารถเป็นคริสเตียนแล้วก็สามารถตามใจตัวเองในเวลาเดียวกัน ไม่มีใครใจบริสุทธิ์ขนาดนั้นที่เราสามารถตามใจตัวเองแล้วก็ ไม่ทำบาป ที่เราอาจจะต้องปฏิเสธตัวเองมีมากมาย อาจจะปฏิเสธหรือยอมเสียสละเวลาของตัวเอง หรือ อาจจะไม่ซื้อบางอย่างที่เราอยากจะซื้อ อาจจะ หลายอย่างอ่ะสันดานของตัวเองมันเยอะเหลือเกิน คนที่ไม่ยอมให้พระองค์เป็นองค์เจ้าชีวิต จะมีองค์เจ้าชีวิตเล็กๆมากมาย คือมีจะเป็นทาสของความอยาก นานาชนิด เช่น ความใคร่ เช่น ความโลภ ซึ่งพระเยซูก็จะพูดบ่อยเรื่องนี้ พี่น้องครับอย่าให้เราโง่ไปเลย ความร่ำรวยนั้นเป็นเหมือนไอติม มันจะละลายอย่างรวดเร็ว แบงค์ ที่เป็นกระดาษนั้นน่ะมันมีวันหมดอายุไปเหมือนกูปอน มันจะใช้ตลอดนิรันดร์ไม่ได้ มันก็ ใช้ได้แป๊บเดียว หรือบางคนก็ตรงกันข้ามไม่ได้ขยันหรือบ้างานแต่ว่า บ้านอนน่ะ ขี้เกียจหลังยาว ขี้เกียจตัวเป็นขน ก็ตามใจความขี้เกียจนั้น บางคนก็ตามใจความโกรธแค้นปล่อยให้ความโกรธแค้นเป็นความสุขชนิดหนึ่งที่วางแผนจะแก้แค้น ก็เป็น ทาสอีกแบบหนึ่ง ของความโกรธ บางคนตามใจปาก ก็ทำลายร่างกายเป็นสาเหตุที่หลายคนตายเพราะว่าเส้นเลือดตัน บางคนตามใจปากกินสุราจนโดนสุรากิน ก็ทำลายตับทำลายหลายอย่างกระเป๋าตังค์ด้วย บางคนทุกข์ทรมานเพราะเชื่อว่า ชีวิตนี้ฉันต้องแต่งงานให้ได้ แล้ว ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าอายที่จะเป็นเหมือนพระเยซู แล้วอย่าคิดว่าคนแต่งงานมีความสุขกันทุกคนบางคนมีบางคนก็ทรมานยิ่งกว่าเดิม ผมก็มีความสุขที่ได้แต่งงานแต่พี่น้องไม่ต้องเป็นเหมือนผม แต่สักวันหนึ่งผมจะต้องเป็นเหมือนพี่น้องที่โสดเพราะว่าไม่มีการสมรส ในวันที่เราฟื้นขึ้นจากความตาย อย่าตามใจชื่อเสียงเกียรติยศ ใน12คนที่เป็นศิษย์เอกของพระเยซู เราแทบจะไม่รู้เรื่องใครเลยนอกจากเปโตรกับยอห์น รู้นิดหนึ่งเรื่องยากอบโดนฆ่า ที่เหลือเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรต่อเขาไม่ได้ดังพระคัมภีร์ไม่ได้จดว่าเขาไปทำอะไร เห็นไหมเขาเป็นคนที่สัตย์ซื่อ เป็นขนาดศิษย์เอกแต่ก็ไม่ดัง แล้วนับประสาอะไรกับเราการที่เราสัตย์ซื่อกับพระองค์ไม่ได้รับรองว่าเราจะมีชื่อเสียงเกียรติยศตลอดไป อีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวซึ่งน่าจะพูดถึงคือว่า บางคนเป็นทาสของการบันเทิง มัวแต่ดูหนังเล่นเกมแย่งเวลา จากสิ่งอื่นๆมากมาย ทำให้ไม่ค่อยเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ทำให้บางคน ไม่เข้าอาณาจักรของพระเจ้าก็มีเพราะว่าติด พี่น้องครับ ให้เลือกเอาว่าจะตามใจตัวเองหรือจะตามพระคริสต์ ตามพระคริสต์หมายถึงว่าแบกกางเขนของตัวเองตามเรามา แปลกนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของท่านจะไม่เป็นทุกข์ แต่พระเยซูบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของท่าน ต้องร่วมทุกข์กับท่าน ตรงนี้แบกไม้กางเขนหมายถึงว่าเราจะต้องไม่อายพระคริสต์เราจะต้องพร้อมที่จะโดนว่าโดนตำหนิโดนวิจารณ์ เพราะเราเป็นศิษย์ของพระคริสต์ อาจารย์ของเรา ถูกสังคมรังเกียจ มีคนทุยน้ำลายใส่หน้าเลย เราจะต้องพร้อมที่จะโดนบ้าง ประมาณ 20 ปีที่แล้วผมอ่านหนังสือพิมพ์ที่เมืองไทยเขาจับคนที่ขโมย ล้อรถ แล้วก็บังคับให้คนนั้นแบกล้อรถเดินรอบๆเมืองนั้น เพื่อเขาจะได้รู้สึกอายและทุกคนก็จะได้เห็นว่าเขาไปทำอะไรผิด ทำให้ผมนึกถึงว่าการแบกไม้กางเขนคือการโดนสังคมรังเกียจ เป็นไม่ใช่แค่ ตายทรมานแต่ว่าต้องอายก่อนตายด้วย ลูกาใส่คำว่าทุกวัน เราต้องแบกไม้กางเขนทุกวันมันไม่ใช่แค่ว่าเราเลือกตามพระคริสต์เฉพาะวันที่เรารับพิธีจุ่มตัดสินใจว่าจะ ยอมรับพระองค์เป็นองค์เจ้าชีวิตแต่ต้องตัดสินใจรับพระองค์เป็นองค์เจ้าชีวิตทุกๆวัน การที่เรายอมเสียสละเพื่อพระองค์ในแต่ละวันบางวันมันดู น่าเบื่อ ดูเป็นเรื่องเล็กน้อย ดูเป็น เรื่องที่ ไม่น่าตื่นเต้น แต่ผลที่จะตามมาคือว่าเราเลือกตามใจตัวเองจิตใจของเราเริ่มรักพระองค์มากขึ้นเริ่มเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น เหมือนกับดอกเบี้ยที่ได้ทีละนิดทีละน้อยซึ่งในที่สุดก็ทำให้คนเป็นมหาเศรษฐีได้ เช่นเดียวกันการเลิกตามใจตัวเองและตามน้ำพระทัยของพระองค์ ค่อยๆสร้างเรา ให้เป็นเหมือนอาจารย์ของเรา แต่บางครั้งเราไม่อยากจะตาม พระคริสต์แบบนั้นเราก็คิดเหมือนเปโตรเราอยากจะได้พระคริสต์แบบมีอำนาจทางโลกประสบความสำเร็จเป็นที่ยกย่องเชิดชูของทุกคนมีอำนาจรวย แล้วก็เราอยากจะตามคนแบบนั้นมากกว่าคนที่ถูกน้ำลายทุยใส่ พระพักตร์ แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าพระองค์ ไม้กางเขนเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเราแต่เป็นวิถีชีวิตที่พระองค์เรียกให้เราเลียนแบบพระองค์ พูดอีกทีก็ดีนะ ไม้กางเขนไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่พระเยซูทำเพื่อลบล้างบาปของเรา ไม้กางเขนคือวิถีชีวิตของพระองค์ที่พระองค์เรียกให้เรา เลียนแบบพระองค์ พูดครั้งที่สามไหม <laughs> เราชอบลืมเรื่องนี้ แต่ว่าสมัครบางคนสมัยนั้นน่ะมันก็ตายจริงๆนะครับคือ เขา ถูกสังคมรังเกียจจริงๆโดยเฉพาะปลายศตวรรษที่หนึ่งนะในที่ประชุมของชาวยิว เขาก็จะมี คำสาปแช่งปิดการประชุม ว่าขอให้พวกนาซาไรต์หมายถึงว่าคนที่เป็นลูกศิษย์ของพระเยซูที่มาจากนาซาเรต และพวก เชื่อผิดนั้นถูกทำลายและขอให้ชื่อของเขาถูกลบออกจากหนังสือแห่งชีวิตเขาก็จะพูดอย่างนั้นนะพวกยิวจะพูดอย่างนั้นทุกครั้งที่ประชุม ซึ่งชาวยิวที่เป็นคริสเตียนจะเข้าประชุมกับเขาไม่ได้แล้วจะพูดแบบนั้นกับเขาก็ไม่ได้แน่นอน แต่ในเวลาเดียวกันไม่ใช่ว่า คนที่อ่านหนังสือของมัทธิวชาวยิวที่เป็นคริสเตียน จะถูกคนยิวด้วยกันรังเกียจเขาก็ยังถูกคนต่างชาติรังเกียจด้วยเพราะเขาเป็นชาวยิวและพวกชาวยิวกบฏกับโรมในปี 66 และต่อจากนั้นคนโรมหรือคนสัญชาติโรมก็จะไม่ยอมรับเขาแล้วก็จะระแวงพวกนี้ด้วย ทุกคนที่อยากจะเอาตัวรอดคนนั้นจะเสียชีวิตแต่คนที่ยอมสละชีวิตเพื่อเราคนนั้นจะได้ชีวิตเที่ยงแท้ และบางคนก็ตายจริงๆยอมสละชีวิตสเตเฟนก็ดี ยากอบที่เป็นศิษย์เอก ยากอบที่เป็นน้องชายของพระเยซู เปโตร เปาโลพวกนี้ ถูกประหารหมด งั้นน่ะ เราจะเอาตัวรอดไหม หรือเราคือความว่ารอดมันหมายถึงอะไรแค่มีชีวิตอยู่เหรอ แค่ไม่ตกงานเหรอ แค่เป็นที่ยอมรับของสังคมเหรอพระเยซูบอกว่าถ้าอยากได้แบบนั้น จะเสียหมด แต่ถ้าพร้อมที่จะยอมเสียหมดเพื่อพระองค์ จะได้ชีวิตตลอดไปกับพระองค์ มันมีประโยชน์อะไร นี่เป็นคำถามที่ดีจากพระเยซู มันมีประโยชน์อะไร ถ้าจะได้เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้แต่ต้องเสียชีวิตของตัวเองไป คุณจะเอาอะไรไปแลกกับชีวิตคืนมาได้หรือ เนาะ คือ ชีวิตของตัวเองจิตวิญญาณของตัวเอง มันถูกทำลายอ่ะแล้ว ผีที่อาจจะเสพสุข ทางโลกีวิสัยนั้นน่ะ มันไม่ใช่ตัวคุณแล้ว งั้นมันคุ้มไหม ตัวคุณแท้ตัวคุณที่พระเจ้ากำลังสร้างขึ้นมาตัวคุณที่จะเป็นเหมือนพระองค์อ่ะ ถูกทำลาย คุ้มไหม ไม่คุ้มครับ เพราะบุตรมนุษย์จะกลับมา ด้วยความยิ่งใหญ่ของพระบิดา และมาพร้อมกับทูตสวรรค์ของพระองค์ แล้วบุตรมนุษย์จะตัดสินมนุษย์ทุกคนตามการกระทำของเขา อันนี้เป็นภาพแห่งการพิพากษา ซึ่งเจอในหนังสือแดเนียลบทที่ 7 ข้อ 13 14 เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ เมื่อผมเพ่งมองดูสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดในนิมิตตอนกลางคืน จู่ๆก็มีท่านผู้หนึ่งที่ดูเหมือนมนุษย์มาพร้อมกับกลุ่มเมฆ บนท้องฟ้า ท่านผู้นี้ได้เข้ามาถึงพระองค์ผู้นั้น ที่อยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วท่านผู้นี้ถูกนำตัวให้เข้ามาใกล้พระองค์ผู้นั้น แล้วท่านผู้นี้ได้รับสิทธิอำนาจสง่าราศีและตำแหน่งกษัตริย์ ชนทุกชาติทุกภาษาจะคอยรับใช้ท่านผู้นี้ สิทธิอำนาจของท่านผู้นี้จะดำรงอยู่ตลอดไปไม่มีวันสิ้นยุค ไม่มีวันสิ้นสุด ตำแหน่งกษัตริย์ของท่านผู้นี้จะไม่มีวันถูกทำลายอันนี้คือ คำทำนายเรื่องพระเยซูที่กำลังจะมา แล้วก็เป็นภาพ แห่ง การพิพากษาด้วยว่าพระองค์จะได้รับสิทธิอำนาจทั้งหมด พระองค์จะมาตัดสินมนุษย์ทุกคน ตามชื่อของโบสถ์ที่เขาเป็นสมาชิกอยู่ ใช่เหรอ ไม่ใช่ พระองค์จะมาตัดสินมนุษย์ทุกคน ตามสิ่งที่เขาบอกว่าเขาเชื่อ อ้าว ไม่ใช่อีก อ๋อพระองค์จะมาตัดสินมนุษย์ทุกคนตามความรู้พระคัมภีร์ที่เขามีอยู่ ไม่ใช่อีก อ้าวพระองค์จะมาตัดสินมนุษย์ตามชื่อเสียงของเขาในหมู่พี่น้อง อ้าว แล้วมันพระเยซูบอกว่าอะไรนะ อ๋อ พระองค์จะมาตัดสินมนุษย์ ทุกคน ตามการกระทำของเขา งั้นนะพระองค์สังเกตว่าวิถีชีวิตของคุณเนี่ยคุณใช้ชีวิตยังไงบางคนอาจจะไม่สนใจอาจจะมีคนน้อยที่สังเกตว่าคุณใช้ชีวิตยังไงแต่ให้เชื่อเถอะว่า พระองค์ผู้เป็นผู้พิพากษาสังเกตว่าคุณทำอะไรในแต่ละวันและคุณจะถูกตัดสิน ตามสิ่งที่คุณทำนั้นแหละ เราจะบอกให้รู้ว่า พวกคุณบางคนที่ยืนอยู่ที่นี่ จะยังไม่ตายจนกว่าจะเห็นบุตรมนุษย์มาในอาณาจักรของพระองค์ โอเคเนื่องจากว่าผมเข้าใจว่าอันนี้เป็น คำ เรื่องการพิพากษา ผมคิดว่าพระเยซูกำลังพูดถึงว่าที่บุตรมนุษย์จะมาแล้วก็จะพิพากษากรุงเยรูซาเล็มในปี 70 ค.ศ. ซึ่งพอเราถึงบทที่ 24 ผมก็จะอธิบายสาเหตุที่ผมคิดว่า พระองค์มาพร้อมกับทูตสวรรค์มาพิพากษาเยรูซาเล็มในเวลานั้น แล้วก็คนในยุคนั้นหลายคนก็ถูกทำลาย พวกซาดูสีที่รวยเละ ต้องขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีอยู่เพื่อซื้อ หัวลา มากัดกิน เพราะว่าไม่มีอะไรจะกินเลย มันเป็นถึงขั้นนั้นเลยครับ แต่บางคนก็เข้าใจว่าเห็นอาณาจักรของพระองค์มาด้วยฤทธิ์อำนาจอาจจะเป็น พูดถึงว่าที่พระเยซูบุกเข้ามาด้วยพระวิญญาณแล้วก็อาณาจักรของพระองค์ขยายไปอยู่ทั่วอาณาจักรของ อาณาจักรโรม ก็อาจจะเป็นไปได้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์หน้านะครับขอโทษอาทิตย์นี้ไม่ได้สอนนะครับ หนังสือมัทธิว แต่ว่าหวังว่าจะเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับขอโทษที่วันนี้ยาวนิดนึงขอบใจพรนะครับ